ร้านลูกค้าผมนะครับ แล้วผมก็บอกหลายทีแล้วนะฮะ ร้านไหนที่เป็นร้านของชำนะครับ และขายดีอยู่แล้วเอา 20 บาทมาลงก็จะขายได้เลยทันทีนะครับ อย่างนี้นะฮะ
Yeah.
นี่ร้านลูกค้าอยู่ตรงนี้ นู่นตลาดอยู่นู่นเลย แล้วเป็นตลาดเทศบาลนะครับ ตลาดเทศบาลก็คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้แล้วนะฮะ ตรงไหนที่ทำเลดีเนี่ยวิธีการดูของเรานะครับ ดูง่ายมาก ร้านค้ามันจะเยอะ ทั้งร้านโทรศัพท์บ้างแหละร้านสินเชื่อ
Yeah.
ร้านยา ร้านอะไรมันจะเยอะมาก มีครบทุกอย่างนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับอำเภอบ้านกรวดทำเลลูกค้าดีมากครับอยู่เยื้องกับตลาดตลาดจะอยู่ฝั่งทางขวามือนะฮะทางนั้น
Yeah.
และนี่ก็จะเป็นร้านลูกค้านะครับซึ่งขายดีอยู่แล้วครับเนื่องจากเป็นร้านของชำแล้วก็เป็นร้านของสดประจำอำเภอน่าจะเยอะที่สุดในละแวกนี้แล้วนะครับร้านใหญ่มากนะครับนี่ ร้านลูกค้าผมนะครับแล้วผมก็บอกหลายทีแล้วนะฮะร้านไหนที่เป็นร้านของชำนะครับและขายดีอยู่แล้วเอา 20 บาทมาลงก็จะขายได้เลยทันทีนะครับไม่ต้องรอคนขายดีมากนะฮะเพราะว่านี่เพิ่งจะตอนเช้านะครับลูกค้าเข้าเรื่อยเลย
Yeah.
เนี่ยลูกค้าเข้าเรื่อยเลยนะครับเนี่ยร้านของลูกค้านะครับที่เป็นร้านข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็มีของสดด้วยเยอะมากนะครับตรงกลางเนี่ยแต่ก่อนมันจะเป็นพวกของชำลูกค้าขยับไปทางฝั่งริมนะครับแล้วก็เอา 20 บาทของเรามาลงตรงกลางทั้งหมดเลยดูทำเลของลูกค้ากันนิดนึงนะครับทำเลก็จะลักษณะเป็นอย่างนี้นะฮะนี่ร้านลูกค้าอยู่ตรงนี้นู่นตลาดอยู่นู่นเลยแล้วเป็นตลาดเทศบาลนะครับตลาดเทศบาลก็คือตลาดที่ใหญ่ที่สุดในละแวกนี้แล้วนะฮะตลาดหลักของแถวนี้นะครับตรงไหนที่ทำเลดีเนี่ยวิธีการดูของเรานะครับดูง่ายมากร้านค้ามันจะเยอะทั้งร้านโทรศัพท์บ้างแหละร้านสินเชื่อร้านยาร้านอะไรมันจะเยอะมากมีครบทุกอย่างนะครับคือพูดง่ายๆว่าอยู่ใจกลางความเจริญของตัวตำบลนี้แหละเดี๋ยวทีนี้เราไปดูภายในร้านกันลูกค้าถามเยอะเหมือนกันว่าทำเลเลือกแบบไหนก็เลือกแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็จะต้องสู้กับค่าเช่าที่แพงฉะนั้นถ้าทุนน้อยๆเงินทุนสำรองน้อยๆเนี่ยอาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่อันนี้ก็จะเป็นร้านลูกค้าที่กำลังจัดอยู่นะครับยังไม่เสร็จเรียบร้อยร้านโชคจันยานี่ป้ายลูกค้าสามารถออกแบบเองได้นะครับ นี่กำลังจัดร้านอยู่นะครับร้านก็ค่อนข้างใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าลูกค้าลงแพ็กเกจ XL ลงทุนกว่า 700,000 บาทนะครับ อาจจะรกนิดนึงนะฮะวันนี้มันยังจัดไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับนะร้านเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับถ้าซื้อไซส์ XL นี่ ชั้นก็จะประมาณนี้เลยฮะยาวไปจนถึงด้านหลังเลย ประมาณนี้นะฮะตรงโซนด้านหน้านี้เราก็จะลงเป็นสินค้าอุปกรณ์ทำความสะอาดนะครับอยู่ทางด้านหน้าอันนี้ก็กำลังจัดเรียงอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับคือน้องๆเพิ่งมากันได้2วันนะครับปกติไซส์นี้จะใช้เวลาจัดอยู่ประมาณ5วันอันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์แล้วก็สินค้าที่เพิ่งยกลงมานะครับเคาน์เตอร์คิดเงินทางฝั่งนี้ที่ผมบอกว่าลูกค้าขายของสดของชำนะครับก็จะอยู่ทางด้านนี้เลยมีตู้แช่ยาวไปถึงนู่นเลยฮะ
Yeah.
ตรงนี้ก็จะเป็นของชำเขาก็จะกั้นเป็น2โซนนะครับของชำของสดจะคิดเงินตรงนี้ข้อดีก็คือว่าเราอ่ะสามารถจดบันทึกได้ว่าของชำของสดอ่ะขายได้เท่าไหร่ส่วนไอ้เจ้าของ20บาทเนี่ยขายได้เท่าไหร่ก็จะได้รู้ยอดอย่างชัดเจนข้อดีมันก็คือตรงนี้เวลาเราแยกโซนแบบนี้นะครับแต่ถ้าเราเอาโซนมารวมกันปุ๊บเลยบางทีไม่รู้นะครับว่า20บาทขายได้เท่าไหร่ของชำขายได้เท่าไหร่นะครับมันก็ทำให้เราบริหารเงินลำบากป้ายลูกค้าออกแบบสวยมากเลยอันนี้เป็นป้ายที่ออกแบบดีจริงๆนะฮะอันนี้โซนเครื่องเขียนเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วหน้าตามันก็จะสวยงามนี้ดูรู้เรื่องเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโซนของเล่นนะครับ
Yeah.
อันนี้ก็จะเป็นโซนเครื่องครัวนะครับช้อนส้อมเยอะมากจานชามเยอะมากนี่พวกตะลงตะหลิวทัพพีนะครับครบเลยนะครับแก้วนะครับนี่ครบเลยนะฮะจานชามมีหลายรุ่นมากนะครับเนี่ยด้านล่าง
Yeah.
จานชามเป็นสิ่งที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของร้าน20บาทเลยนะฮะอันนี้ตะหลิวทัพพีนะครับโอ้โหจะเอากี่ตะหลิวเยอะมาก นี่ฮะ มีดนะครับ ถุงใส่อาหารครบเลย ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเบาะหมอนนะครับต่างจังหวัดนี่ขายดีมากเพราะว่ามันถูกนะครับอันละ20บาทดูสิฮะ นี่20บาทโซนนี้ก็จะเป็นโซนผ้านะครับนี่มีผ้ามีถุงเท้ามีปลอกแขน ทำเลเนี่ยมันดูไม่ได้ยากเลยนะครับดูว่าร้านค้าเยอะหรือเปล่าในพื้นที่มีร้านทองร้านยาร้านอะไรกระจุกกระจุกตัวอยู่เนี่ยทำเลดีแหละ
Yeah.
มันไม่ได้ดูยากนะครับ โซน gift shop เนี่ยก็จะเป็นของสาวๆเนี่ยนี่เครื่องสำอางก็จะอยู่ประมาณนี้ตรงลิปสติกพวกนี้มีอย.จดนะ ลูกค้าร้านนี้นะครับขาย20นะครับของที่เกินราคาเนี่ยลูกค้าจะเอาไปตั้งข้างหน้านะครับที่มันเป็นเก้าอี้เป็นกะละมังอยู่ตรงนู้นนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นโซนลิขสิทธิ์นะครับของเราเป็นลิขสิทธิ์แท้แล้วตรงนี้ก็จะเป็นโซนเกี่ยวกับเครื่องโทรศัพท์นะครับสายชาร์จนะครับอันนี้ตัวไหนที่ต้องมีมก.เรามีครบนะครับอันนี้ก็จะเป็นของเกินราคาร้าน20บาทขายของเกินราคาไม่ผิดนะครับเราแค่ต้องติดป้ายราคาให้เรียบร้อยว่าเฮ้ยราคามันเท่าไหร่ร้านนี้น่าจะจัดเสร็จอีกประมาณ2วันนะครับนี่ทำเลของลูกค้านะครับนั่นอันนั้นเป็นตลาดตอนเย็นเนี่ยรถจอดเต็มทั้งสองฝั่งเลยนะฮะแล้วก็จุดความเจริญเนี่ยก็คือตรงนี้เป็นศูนย์รวมเลยนะฮะผมพาไปดูนี่ก็จะมีร้าน Oppo มีร้านโทรศัพท์ร้านสินเชื่อทำเลดีๆมันดูแบบนี้ฮะคือร้านค้ามันกระจุกตัวกันอยู่เซเว่นบิ๊กซีโลตัสเห็นไหมครับครบเลยเรียงกันเลยอะครับทั้งนั้นที่เขาขายของเหมือนกันแข่งกันแต่ทำไมอยู่ได้ทุกเจ้าเพราะคนมันเยอะจริงๆอะครับนี่ก็จะเป็นหน้าร้านของลูกค้านะครับป้ายของทัดดาวเราก็จะขึ้นตรงกลางนี้นะครับป้ายเนี่ยสำคัญมากนะครับทำเลดีแค่ไหนนะครับแต่ถ้าร้านเนี่ยไม่ติดป้ายว่าเป็นร้านอะไรนะฮะลำบากนะครับลูกค้าไม่รู้จักคนเข้าร้านน้อยกว่าความเป็นจริงนะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ